วันนี้นะคะเราจะมาเก็บมะม่วง บ้านพี่นุก นี่ดูคนเก็บของเรา
เล็งช่อใหญ่ๆก่อนนะไอ
วิธีการเก็บ ตัดให้อย่างดี
ใช่เล็งเล็ง
เยอะมาก
กวาดไป
ต้นนี้เก็บได้กี่รอบแล้วเนี่ย
รอบต้นนี้สี่ละ
สี่รอบแล้วอ่ะ ดูสิ นี่เดี๋ยวเราจะไปทำ
นี่นี่รอบรอบสุดไอ รอบสุดท้ายมั้ง รถมันเฉียวไปเฉียวมา
มีน้องเหมียวมาเก็บด้วย อันเนี้ย
ตรงนี้เก็บหมดแล้ว
<laughs> ยังอันนี้ยังไม่เก็บต้นนี้เยอะมากเลยแต่ต้นนี้เก็บแล้วเนี่ยต้นเนี้ย
เก็บแล้ว เรา เก็บแล้วใช่ใช่
ต้นนี้เก็บแล้วก็จะเหลือเป็นบางส่วนนิดๆหน่อยๆ
อ้าวช่าง
เดี๋ยวลองดูว่ามันมีตาชั่งไหม
เออต้องให้ต้องให้
คือกะละมังเนี่ยเหมาเป็นกะละมังไปเลยได้ไหมคะ
เออกับกระมังเลยนะคะเขาจะให้เหมากระมัง
วันนี้เราจะเอาไปทำแช่อิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแช่อิ่มแช่อิ่มแบบว่าสูตรของ
จริง
AILADA นะ
ๆ เนี่ยมาดูในคลิปกัน
แก้เครียด ถ้าสูตรของพวกป้าๆเขาก็จะออกหวานแต่ว่าถ้าเกิดของไอนี้
คลิปถัดไป เอาเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงเนาะ
ก็
เอาเปรี้ยวแล้วก็กรอบๆ
เปรี้ยวนิดนึงใช่กรอบๆอ่าใช่
แล้วก็มีหวานนิดนึงเนาะ โอเคได้งั้นเดี๋ยวมารอดู
คือเปรี้ยว บางคนเขาบอกว่าหวานอมเปรี้ยวแต่อันนี้เปรี้ยวอมหวาน
จริงหรือเปล่า
<laughs> ยังไงนะ
<laughs> เดี๋ยวนะคะแค่ตรงเนี้ย
ยังไงกันโอ้ดูสิ
ใช่ใช่ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก
นี่ไม่ได้ไม่ได้นี่นะคะเนี่ยพี่นุ๊กดูดิ
ธรรมชาติ
พวงนี้น่าจะโลอ่ะ
โอ้ ทั้งพวงเลยเหรอ กิ่งมันไม่หักลงมาหรอกนะโอ้โห
หนักมาก
อุ้ยลูกใหญ่มากอ่ะ
หนักมากอะหนักมากจริงๆอะ
อันนี้ใช้แกงได้นะคะ ทำแช่อิ่มก็อร่อยนะคะ
ที่เขาบอกแกงอะไรนะแกงส้มใต้ใช่ไหม
แกงส้ม ใช่ใช่ที่
อ๋อเราเคยแต่กินแต่ไม่คิดว่าเป็นมะม่วงนี้ไง
โอ้พวงนี้กิ่งเขาอยู่ได้ยังไงเนาะดูดิแต่ละกิ่งเนาะ
เขาบอกมะม่วงเบามะม่วงเบา โอ้เยอะมากอะยังมีอีกนะยังมีอีกนะ
ดูดิอุ้ย
แต่พอแล้วอะไม่ไหวปอก
มืด มืดค่ะ เดี๋ยวเก็บมองไม่เห็นเนาะ
ถึงมองไม่เห็นก็ไม่เอาแล้วค่ะถึงมองเห็น
แกะไม่ไหว
โอ้โหแค่เต็มกำมังนี้พอแล้วพี่นุ๊ก
โอเคได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำแช่อิ่มเสร็จรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปปอกกันเลย
ให้น้องไอใช่ไปเรายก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 
ดึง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  ดูดิ
ยกมาดิ
ไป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  จากการปอกผ่านไปห้าโล เหลือห้าโลนะคะอันนี้ แช่น้ำเกลือ เค็มอ่ะ นี่คือมะม่วงนะคะ ที่เราแช่น้ำปูนใสรอที่จะแช่น้ำตาลไว้อีกหนึ่งคืน อันนี้เราเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เราต้องเคี่ยวน้ำตาลให้ข้นเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ยังไม่ข้นนะคะ เราก็ต้องเคี่ยวให้ข้นเลย มันงวดแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็รอให้มันเย็นนะคะ ต้องเย็นก่อนนะ ถึงจะมะม่วงแช่ได้ พอน้ำตาลเย็นแล้วนะคะ เราก็เอามะม่วงคลุกลงไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวมะม่วงเนี่ยค่ะ มันจะดูดน้ำตาล พรุ่งนี้จะเป็นน้ำเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง
The next morning.
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงแช่อิ่มหรือมะม่วงลอยแก้วนะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวเราลองชิมสักชิ้นนะ น่าจะอร่อยมาก รสชาติเขาจะกรอบ เปรี้ยวอมหวาน อร่อยค่ะ นี่นะคะมะม่วงเราเวลาเราปอกแล้วอ่ะ เราจะบั้ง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 มะม่วงที่เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ ครั้งแรกที่เก็บมานะ เราก็เอามาปอก แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืน พอแช่น้ำเกลือหนึ่งคืนนะคะ เสร็จแล้วเช้ามาเราก็เอามาแช่น้ำปูนขาวอีกหนึ่งวัน เย็นมาเราก็เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้ข้นเลย เสร็จแล้วทิ้งน้ำตาลให้เย็น แล้วเราก็เอามะม่วงที่เราแช่น้ำปูนขาวอะค่ะ แช่ลงไปอีกหนึ่งคืน เช้ามานะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย น่ากินมาก กรอบค่ะอร่อยมากค่ะ